โอเค เข้าใจละท่านประธานครับ
หึ
เด็กคนนั้นมายืนโวยวายอยู่หน้าล็อบบี้บริษัทครับ
ป่ะ
ไม่รู้แหละฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
นี่คุณหยุดโวยวายแล้วก็รีบออกไปจากบริษัทเราได้แล้ว
คุณก็ไปตามผู้จัดการมาคุยกับฉัน
ถ้าคุณยังไม่ฟังเนี่ย ผมจะเรียกรปภมาลากตัวคุณออกไปนะ
แล้วอะไรล่ะ ร้านเก่าฉันก็คืนไปแล้วอะร้านใหม่อย่ามาขึ้นค่าเช่าแพงแบบเนี้ย ฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้ฮะ
นัตตี้ทำอะไรของเธอเนี่ย
เอาพี่แอร์นี่พี่ทำงานที่นี่ด้วยเหรอคะ งั้นพี่ช่วยไปตามผู้จัดการมาให้หนูหน่อยได้ไหมอะคือหนูอยากคุยกับเขาจริงๆอะนะพี่นะช่วยหนูหน่อยนะ
นัตตี้
อ๋อ นี่พี่ก็คงเป็นแค่พนักงานต้อนรับของบริษัท 991 สินะ แม้แต่หน้าของท่านประธานเนี่ย พี่ก็คงไม่เคยเห็นหรอก
นี่คุณ จะพูดจาอะไรเนี่ย รบกวนระวังปากหน่อยนะครับ นี่คือประธานบริษัทของเรา ชื่อคุณแอร์
เขาเนี่ยนะจะเป็นประธานของที่เนี่ย พี่แอร์นี่พี่เป็นประธานบริษัทของที่นี่จริงๆเหรอ พี่แอร์ฉันขอโทษนะฉันผิดไปแล้วอะนะ พี่แอร์ช่วยลดค่าเช่าให้ฉันหน่อยเถอะนะ
ทำเลใจกลางเมืองแล้วก็ดีขนาดนี้เนี่ย เธอไม่มีปัญญาเช่า ไม่เป็นไรหรอก ต่อให้เธอไม่เช่าที่นี่ มันก็ยังมีคนอีกเยอะที่รอต่อแถวจะเช่าที่นี่อยู่ และฉันได้ยินมาว่าในโลกโซเชียลเนี่ย เขา complain ร้านเธอกันเยอะแยะเลยนี่ ป่านนี้คงไม่มีลูกค้าแล้วมั้ง เอาเป็นว่าตอนนี้ฉันมีข้อเสนอให้เธอสองข้อแล้วกัน ข้อแรก จ่ายค่าเช่าและย้ายร้านเข้ามา ส่วนข้อที่สองหุบปากเลิกโวยวายแล้วออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้ มาทางไหนก็ไปทางนั้น
นี่พี่แอร์พี่อย่าคิดนะว่าฉันจะมาล้มเพราะว่าฉันไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าอ่ะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเนี่ยยังมีผู้มีพระคุณที่คอยช่วยเหลือฉันอยู่อีก รับสิทำไมไม่ยอมรับเนี่ยโอ๊ยรับสักทีสิ นี่ หรือว่าเธอเนี่ยรู้จักกับผู้มีพระคุณของฉัน แล้วเอาเรื่องไม่ดีของฉันไปพูดให้เขาฟังใช่ปะฮะ
แค่เขาไม่รับสายเนี่ย ถึงขั้นกังวลขนาดนี้เลยเหรอ
นี่มันหมายความว่าไงอะ
นัตตี้ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเธอมาตลอดเลยนะ ตั้งแต่เธออยู่สมัยเรียนจนมาถึงตอนเนี้ย ฉันก็แค่อยากจะให้เธอก้าวหน้า มีจุดยืน แล้วก็ลืมตาอ้าปากเหมือนคนอื่นเขาได้บ้าง แต่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เธอเปลี่ยนไปมากเลย เธอไม่เหมือนคนเดิมที่ฉันรู้จักแม้แต่น้อย เอาเป็นว่าต่อไปนี้ ฉันจะไม่ช่วยเหลืออะไรเธออีกต่อไปแล้ว แล้วหวังว่าเธอจะเคารพการตัดสินใจของฉัน
พี่แอร์พี่แอร์หนูผิดไปแล้วอะพี่แอร์พี่แอร์พี่แอร์อย่าทิ้งหนูไปเลยนะพี่แอร์พี่แอร์หนูผิดไปแล้ว
คน อย่างฉันมันคงไม่ยอมเธอจำเอาไว้ วันที่คนอย่างฉันนั้นเดินไปถึงที่เคยได้ฝันแล้ว